ลืมอีกแล้ว ลืมตลอด <laughs> ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็เข็มขัดสั้นวัน นั่นแหละมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ วันจันทร์แล้วกัน โอเค ก็เป็นรายการที่แบบว่า เริ่มต้นคลิปมาเราจะไม่รู้นะครับว่าตอนจบคลิปมันจะเป็นยังไง ไป เอาไม่มีเสียง มาคลิปแรกกูก็สตันเลย อะไรเนี่ย เล่นกับจระเข้เหรอ แล้วก็โยนทิ้งใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่สิ ใช่ แน่นอน <laughs> จระเข้ไม่ใช่ตุ๊กแกแหม ในที่สุดก็ทำได้งั้นหรือ เอามาสเตอร์ชีฟไหม ไม่ใช่ คนละอัน โอเค มาสเตอร์ชีฟอ่านนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราเป็นไง รู้ป่ะดราม่าชัวร์ 100% เมื่อคุณไปถึงเลเวลสุดท้ายของเกม ลุงแม่งโหดจังวะ <laughs> ยังได้อยู่ เอายังได้อยู่เอา <laughs> นึกถึงเกมตระกูลพวกโซเนี่ยครับแม่งเป็นแบบนี้แหละ ไม้กวาดเวทมนต์งั้นหรือ โอเค ไม่กวาด <laughs> เมื่อผมใส่แว่นนี่ครับ แล้วแบบผมจะล้างหน้าอะไรแบบเนี้ย ผมเอาแว่นขึ้นไว้บนหัว แว่นกูอยู่ไหนวะ แว่นกูอะ กูถอดแว่นไว้ไหนวะ เหมือนกันเลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวนะ ฮะ ตะกี้กูกวาดอยู่ กวาดอยู่นี่ว่า โอเค ตะกี้กวาดแบบนี้นะ เสร็จปั๊บ เอาบุ้งกีวางไว้แบบนี้ กวาด ลำลึกอยู่นะครับ แล้วไม้กวาดกูอยู่ไหนวะ อะไรเนี่ย ไม้กวาดกูล่ะ เชี่ย ตรงนั้นก็ไม่ใช่แฮะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวนะ เอาใหม่ก่อนตอนแรกกวาดแบบนี้นะ ปัด 2-3 ที ไม้กวาดกูอยู่ไหนวะ <laughs> ก็เหน็บไว้อยู่เนี่ยแหม
Hey!
แล้วมึงจะตอบเขาทำไมเนี่ย ไม่ตอบเขาไม่รู้แล้ว Nailed it.
Hey, what are you driving? This here is my Dodge Ram 1500.
โอเคคุณขับอะไรบอก ชื่อรุ่นรถไป
Did I do it? Did I sound super butch?
ไม่เก็ต แต่ไม่ดูใหม่ด้วยผ่าน อ๋อ Assassin's Creed หมาทำอะไรอยู่เฮ้ย คล้ายๆเคยดู อาจจะสปอยนิดๆเนี่ย ใครเคยเห็นหมาบินได้ <laughs> พ่อหนูบินอยู่ ช่วยหนูด้วย อธิบายอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ เวลาเครื่องบินมันบินลงแบบนี้เนี่ยแรงโน้มถ่วงมันก็จะเปลี่ยนไปหมาก็เลยลอยได้
God damn, Cook.
You got to watch having a good old time and shit, man.
Bald ass tire shot. He wasn't going nowhere. That's why he got smacked, Cook. He tried to bend the corner, nigga wasn't going nowhere. Nigga was spinning right there in the middle of the street, shout. Oh, shit, Cook. Goddamn. Oh, shit, shoulder, Cook. Hey, Cook, we got the goddamn, Cook, we got the goddamn miniature car here, shout.
โอเคเคยดูแล้วเนี่ย รถชนกันไม่ใช่ประเด็น รถคันเล็กคือประเด็น อือหือ อือหืออือหือ <laughs> น้องคันหลังแหละดูออก วันร้ายๆในการทำงาน6เรียบร้อยทั้งถาดเยี่ยม ไอ้นี่มีคนหน้าทิ่มหรือเปล่าใช่ผมตัดออก วิ่งเพื่อชีวิต ได้ด้วยเหรอโอเคได้ก็ได้ไหม Paranormal Activity แล้วทำไมมึงสั่นแบบนี้มึงอยู่เฉยๆเป็นไหม ไม่อยู่เฉยโอเคช่างมัน อะ <laughs> ผีผลักให้ตก กูไม่ตก ผีมึงลงไป ไม่กูไม่ <laughs> อีกสักอันฟรี Wi-Fi โอเคมีรหัสผ่าน รหัสผ่าน หรือตลับเมตรอีกสักอันรอบสอง
Before you think you miss or love someone, masturbate first. You may just be horny.
Well, that was nice. I still miss you though, Mum.
Before you think you
ไม่เก็ต อีกสักอันรอบสาม รู้สึกว่าเฮ้ว้าว แล้วรุ่นคุณตาคุณปู่เลยนะ โคตรแข็งแรง โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากเดี๋ยวมีคนหัวเราะทรงผมอีกนะครับ ช่างมันครับแล้วเจอกันใหม่นะ บายสวัสดีครับเย้